สวัสดีครับ วันนี้พาใจดีมาสำรวจลูกน้ำ มาเจอลานกว้างก็เลยเล่นกับพี่รับตังค์ครับผม เอาเอาไหมเอาไหม
ไหนนู่นพี่ พี่มาใกล้ๆหน่อย พี่มาใกล้ๆก่อน
มาวิ่งมาใกล้ๆก่อนครับ
โกวา
ใจดีเล่นโกโกวาครับผม
ซามิ
เย้
ซามิ
<laughs>
โกโกวา
น่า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 
ซามิ
น่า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 
โกโกวา ซามิ
<laughs> มาเอาเริ่มไหม
ดูลาวาดูลาวา
มาเล่นลาวาเร็ว
หนึ่งสองสามไป
โอ้
หนูข้ามได้ไงอ่ะ
โดดมาหาน้อง
ไหนใจดีสิ
หนึ่งสองสาม
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วคนเก่งใจดีขาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายมือลูก
บ๊ายบายเร็ว บ๊า
จุบด้วยจุบด้วย
ยจุ๊บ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 เอ้